สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์การเลี้ยงแพรี่ด็อกนะคะสำหรับมือใหม่หรือใครที่อยากจะทราบว่าแพรี่ด็อกจะต้องอยู่ยังไงเลี้ยงยังไงการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงนะคะ บอกก่อนอื่นว่าแพรี่ด็อกเป็นสัตว์นำเข้าจากอเมริกานะคะ ที่ไทยไม่สามารถยังไม่สามารถเพาะได้เองแบบเป็นจริงจังได้นะคะ แต่มีที่เกิดลูกเองในไทยอ่ะไม่กี่คอกเองนะคะ
และที่เขาอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็จะอยู่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะ เขาจะใช้วิธีการขุด ขุดรูอยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งสภาพอากาศที่นู่นอ่ะ เขาก็จะค่อนข้างหนาวแห้งนะคะ ก็เลยสามารถอาศัยอยู่ในดินได้โดยที่ไม่เจ็บป่วยไม่เป็นโรคอะไร แต่ถ้าเอามาเลี้ยงในไทยเนี่ยก็คือไม่แนะนำให้ให้เลี้ยงแบบอยู่ธรรมชาติอย่างนั้นนะ
เพราะว่าที่ไทยอากาศเขาจะร้อนชื้นนะคะ แล้วก็ในดินบ้านเราจะมีความชื้นมาก มันทำให้อยู่ไประยะยาวเขาอาจจะมีผลกับปอดของเขาได้อย่างเงี้ย อาจจะทำให้อายุน้องสั้นลงนะ
แล้วถ้าถามว่าน้องกัดไหมนะคะ ก็บอกได้เลยว่ากัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ กัดกันเองหรือกัดเจ้าของเนี่ยก็คือ แล้วแต่ดวงจริง แต่โดยโดยปกติอะค่ะ เขาจะไม่ใช่สัตว์ที่แบบเอะอะอะไรจะกัดไปหมดนะคะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงวัยติดสัด หรือกำลังหงุดหงิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้เราทำความเข้าใจกับนิสัยของเขาด้วยนะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่าแบบอยู่ดีๆจะกระโดดมากัดหรืออะไรเงี้ย ก็คือไม่มีแน่นอน
อันนั้นจะเป็นเฉพาะกับคนแปลกหน้าที่มาบ้านไม่ใช่เจ้าของนะคะ
อ่ะอาจ ใช่อาจจะเป็นอาการที่ห่วงพื้นที่
ห่วง ใช่ ขี้ห่วงมาก แล้วก็
แล้วที่เราบอกว่าเขาอาจจะกัดกันเองนั่นก็คืออาจจะแย่งอาหารกันหรือว่าทะเลาะกันนั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ไม่รุนแรง
แต่ แต่แพรรี่ด็อกเขาจะเป็นสัตว์เหมือนเล่นกันแรงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่าแบบอุ้ยทำไมตีกันแรงจังอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปกติของเขา
นะคะ ก็เรื่องอาหารการกินของน้องนะคะ ก็จะมีง่ายๆอยู่แค่สามอย่างนะคะ ก็มีหญ้าแห้งทิโมธี อาหารเม็ดสูตรกระต่ายโตนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดเท่านั้นนะ ไม่ต้องไปให้วิตามินหรืออะไรเสริมเลย เพราะว่าน้ำเปล่าก็คือเพียงพอแล้ว
ค่ะ แล้วตอนเด็กๆอ่ะก็จะมีเอ่อหญ้าเสริมมานิดนึงก็คือหญ้าอัลฟาฟานะคะ ให้กินเฉพาะเด็กที่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบนะ
อืม
แต่พอถึงหนึ่งขวบปุ๊บก็ไม่ต้องกินแล้ว อาจจะเลิกบางตัวต้องเลิกก่อนด้วย ใช่ เพราะว่าอัลฟาฟามันเป็นถั่วเนาะ มันก็ไม่ไม่ดีกับข้างในน้องมาก แต่ว่ามันเสริมให้ร่างกายน้องแข็งแรง แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นขนมคุกกี้ คุกกี้หญ้า แล้วก็เป็นคุกกี้วิตามินนะคะยี่ห้อ
เป็นของเสริมนะคะ ไม่ได้ให้กินเยอะ
ค่ะ ใช่ บ้านเราจะนานๆให้กินชิ้นหนึ่งด้วย เพราะว่าน้องถ้าพวกเนี้ยเขาจะจำนะว่าเราเก็บขนมไว้ที่ไหนเก็บอาหารไว้ที่ไหนแล้วเวลาไหนเราจะเขาจะได้กิน
ใช่ แล้วก็เนี่ยพูดถึงเรื่องขนมก็คือ
อืม
แพรี่ด็อก ห้ามตามใจเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแต่ใจเราคือเราจะเอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ยิ่งยิ่งนิสัยเสียมากด้วย
สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องอุณหภูมิที่เหมาะสมกับสำหรับน้องนะคะ
ถ้าเลี้ยงแอร์น้องควรอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาไม่เกิน ยี่สิบแปด องศานะคะ ค่าความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้ามสูงกว่านี้ สูงกว่านี้คือเราต้องเปลี่ยนอุณหภูมิแล้ว เพราะว่ามัน มันจะยิ่งค่าความชื้นมากๆอ่ะ น้องเขาก็จะยิ่งหายใจลำบากนะ บางทีอ่ะเราไม่รู้หรอก แต่ว่ามันเป็นผลกับเอิ่มทางเดินหายใจข้างในเขา
ปอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่งปล่อยไปไว้นานๆอ่ะ มันจะมี มันจะเป็นการสะสมของโรคนะคะ
ใช่ แพรรี่ด็อกคือไม่ถูกกับอากาศชื้นนะคะ
อืม
ฝนตก อย่า อย่าแบบว่าเห็นว่าลมเย็นแล้วเปิดระบายอะไรคือไม่โอเคนะ
เออ อันนั้นน่ะโอ้โห พีคพีคขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ใช่
ความชื้นน่ะ
แต่ถ้าใครไม่มีแอร์ก็สามารถใช้ไฟกกช่วยได้นะคะ เป็นหลอดไฟขนาดประมาณหนึ่งร้อยวัตต์นะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เลี้ยงห้องแอร์อะ เลี้ยงห้อง เลี้ยง หรือเลี้ยงในบ้านที่อุณหภูมิปกติได้ แล้วอย่าเปิดพัดลมแบบจ่อตัวน้องนะ อย่าเปิดแบบแช่ไว้เลย อันนั้นก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เวลาอยู่ เอ่อ เอาออกไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ย หรือเอาไปตากแดดเงี้ย ก็ไม่ควรสาม ไม่ ไม่ควรเกิน สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศานะคะ
เพราะ
เพราะไม่งั้นน้องจะเกิด
ว่า
heat stroke ได้ แล้ว แพรี่ด็อก อ่ะ เราก็ควรจะเอาออกไปตากแดดเช้า แล้วก็หรือไม่ก็แดดเย็นก็ได้นะคะ
ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงกระดูกแล้วก็ผิวหนังของน้องนะคะ
อืม
ให้สุขภาพดี เพราะว่าแดดอะมีวิตามินดี
ใช่ ค่ะ แล้วก็ แพรี่ด็อก ที่เลี้ยงในห้องแอร์นะคะ ขนเขาจะฟูกว่าที่เลี้ยงอากาศทั่วไป เพราะว่าเขาเหมือนเขาสร้างความ เอ่อ อากาศมันเย็นนะ เขาจะสร้างขนฟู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 ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดอากาศร้อนนะ เขาก็จะผลัดขนให้บางลงนะคะ แล้ว แพรี่ด็อก นะคะ เวลาเราได้เขามาใหม่ๆ เราก็ควรจะเข้าคอร์สเจ็ดวันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ทำความคุ้นเคยกับเรานะคะ โดยการเราเอาเสื้อที่เราใส่แล้วอย่างเงี้ย เอาไปให้เขานอน ให้เขาได้กลิ่นเราจำกลิ่นเราได้เนาะอะไรเงี้ย แล้วเราก็หมั่นเรียกชื่อเขาบ่อยๆ เรียกผ่านกรง เล่นผ่านกรง
เกาผ่านกรง
อืม วันสองวันแรกเขาจะยังไม่ค่อยให้เราโดนตัวหรอก แต่วันที่สามอะไรเงี้ย บางทีเขาก็จะมาอ้อน ให้เราเกาให้อะไรอย่างงี้แล้ว
พอเริ่มชินอ่ะ ก็เอาอาหารเม็ดอ่ะป้อน ป้อนกับปากเลย
อืม ใช่
รับรอง
แล้วพอนั้นเราก็แบบฝึกเขาให้เขาแบบค่อยๆเอามาอุ้ม ค่อยๆลูบ ค่อยๆพาวิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะเชื่องนะ และยิ่งถ้าใครเลี้ยงตัวเดียวอ่ะเราเล่นกับเขาบ่อยๆนะเขาจะติดเรามาก
ติดคนมาก
แล้วเชื่องมากแบบเหมือนถั่วถั่วมาแบบตอนแรกมีถั่วคนเดียวเนี้ย
กลัวมาหาป้าป่าเร็ว
ติด
โอ
ติดมากเรียกก็มาสั่งให้แบบหมุนหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้นะ
้
แล้วก็สำหรับคำถามที่ถามบ่อยนะคะ ก็คือว่าตัวเมียหรือตัวผู้เชื่องกว่ากัน นะคะ ก็ ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าประสบการณ์ส่วนตัวนะ สำหรับตัวผู้เนี่ย จะขี้อ้อนกว่า ขี้อ้อนติดเจ้าของมากกว่าตัวเมีย ตัวเมียจะ เหมือนค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาจะชอบแบบไปเล่นไปอะไรแบบ ของเขาเองมากกว่า แต่ตัวผู้ก็มีข้อเสียก็คือเวลาที่ติดสัตว์อ่ะ เขาจะดุดุกว่าตัวเมีย
เขาจะก้าวร้าวบาง
อาจจะถึงขั้น
กัดเจ้าของบางตัวนี่กัดเจ้าของเวอร์เลยนะแต่ว่าบางตัว
ใช่ ก็ขี้อ้อน
อืมอย่างไอติมอ่ะไอติมคือตอนติดสัตว์คืออ้อนแบบอ้อนหนักมากอ้อนแบบโอ๊ยน่ารักอะไรอ่ะลูกอะไรเงี้ยแต่หัวตอนติดสัตว์คือแบบดุมาก
ผีเข้าเลย ทั้งทั้งที่ปกติถั่วนี่คือไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
ป่าอุ้มไม่ได้ขนาดป่าอุ้มไม่ได้หมอมีก็เข้าใกล้กรงมันไม่ได้จริงๆวันนี้แบบโกรธมาก อืมซึ่งสองตัวเนี่ยพลิกกันเลย แต่ตัวเมียติดสัตว์เขาก็จะแบบ
ไม่
มีความเป็นส่วนตัวสูงอืม
ใช่ เขาจะไม่มายุ่งกับเรา
ใช่
แต่ตัวเมียจะแบบ alert จะซุกซน แต่ถ้ามองความน่ารักก็คือถ้าเกิดชอบแบบ
อืม
ความแบบว่าเออซุกซนเล่นเยอะๆบ้าพลังอะไรก็เลี้ยงตัวเมีย แต่ถ้าตัวผู้เขาจะขี้อ้อนติดคนชอบให้เกาอะไร
อืมแล้วใครบอกว่าโอ๊ยอยากได้อยากเอาไปแต่งตัวอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะตัวผู้ตัวเมียใส่เสื้อเหมือนกันได้หมดอ่ะใส่เสื้อผ้าเหมือนกันได้หมด ใส่ไปเถอะมันไม่รู้หรอกไอติมอ่ะเอามาเอามาใส่
แต่งเป็นผู้หญิงประจำ
ใส่เป็นผู้หญิงประจำเลยนางก็นั่งให้ใส่อย่างเงี้ยชอบด้วยเวลาจับแต่งตัวก็ตอนเอามาใหม่ๆอะค่ะเราก็ควรที่จะหัดใส่สายจูงให้เขา ให้เขาชินกับการใส่สายจูงเวลาเราพาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ เขาจะได้ชินอะว่าเออใส่สายจูงแล้วออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะพาเดินไปไหนมาไหนได้นะคะ
สำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงแพรี่ด็อกนะคะ ก็คือสิ่งที่ไม่ควรให้เลยก็คือ ของสด
ค่ะ
ผักผลไม้
ผลไม้
ของหวาน ทุกอย่างที่เป็นขนมคนห้าม
ใช่
เพราะ
แล้วก็ต้นไม้ที่เราใช้ประดับบ้านน่ะก็ควรจะเก็บขึ้นนะคะเพราะเขาไปเด็ดมากินโดยที่เขาไม่รู้หรอกว่ามันคือต้นอะไรบางทีเขาก็แค่กินเข้าไปทีเดียวแต่ไอ้คำครั้งเดียวของเขาอะทำให้เขาตายก็มี
ใช่
อืม
ต้องระวังนะคะ
ใช่
เพราะว่าน้องหากินเองไม่ได้นะ คนที่หยิบยื่นให้ก็คือพวกเราเองนี่แหละ
ใช่ แล้วขนมบางชนิดก็ไม่ควรให้กินเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะ กินไปมากๆมันก็เป็นโรคอ้วน ก็เหมือนคนอ่ะกินขนมหวานมากๆมันก็อ้วนเนาะมันอาจจะอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้มี ไม่มีคุณประโยชน์กับร่างกายนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อันตรายมากเลยก็คือเรื่องความสูงกับแพรี่ด็อกนะคะ
อืม
เพราะว่า
เขาไม่รู้ระยะว่าอันเนี้ยคือสูง อันเนี้ยคือเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้นะ เขาอยากปีนคือเขาปีน แล้วเขาอยากจะโดดลงมาเขาก็โดดลงมาเลย
ใช่ มันมีเคสบางตัวคือตกตึกสี่ห้าชั้นนะคะ ก็
หุยแค่ตกสองชั้นก็ก็ตาย บางตัวคือตกจากแค่เก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ แค่จากเก้าอี้ลงมาก็ตายเลยนะแต่บางตัวไม่ตายก็มีคือหนึ่งมันด้วยท่าทางการลงของเขา
อืม
บางตัวหลังหัก คือหลังหักก็อยู่ยากแล้วอะอืม แล้วก็บางทีขาหักอะไรอย่างเงี้ย มันก็สงสารเขาว่าเนาะมันตัว เนี่ยตัวแค่นี้เองเนี่ยเอามาดิ ตัวแค่เนี้ย กระดูกมีอยู่แบบกระดูกเล็กมากอะเนี่ย แต่อันนี้มันอ้วนเงี้ยเนี่ยกระดูกขาเล็กเล็ก
แล้วก็เรื่องเวลาปล่อยออกมาเล่นก็คืออย่าปล่อยให้เขาอยู่ลำพังนะคะ เพราะว่าสายไฟเอยอะไรเอย
อืม
ถ้าเกิดว่าไปกัดเนี่ยอาจจะทำให้ถูกช็อตได้นะคะ
ไฟมันลามเข้าตัวเลยนะ
ใช่ บางตัวอาจจะไม่ตายทันทีแต่ระยะยาวก็คือใช้ชีวิตลำบากมาก
ใช่
อือฮึ
ค่ะในกรงน้องนะคะ ก็ควรจะเป็นกรงสแตนเลสเนาะ เพราะว่ากรงที่ที่เป็นลวดสีๆอ่ะ มันไม่ทน แล้วพออยู่ไปนานๆ มันก็จะเป็นสนิม แล้วพวกเนี้ยเขาชอบเลียกรง ซึ่งเขาก็จะเลียสนิมเข้าไปนะคะ ซึ่งมันไม่ดีอ่ะเออ
แล้วบางทีเหยียบหรืออะไรเงี้ยอาจทำให้เท้าเป็นหนองได้
ใช่ เพราะฉะนั้นควรจะไหนๆก็ซื้อแล้วอ่ะ ก็ซื้อทีเดียวให้จบไปเลย คือเป็นกรงสแตนเลสไปเลยเนาะ แล้วก็ในกรงก็ควรจะมีแค่ตะกร้าหญ้าใส่หญ้าไว้ให้น้องกินเรื่อยๆ ใส่เยอะๆได้ไม่เป็นไร แล้วก็ขวดน้ำนะคะ แล้วก็เวลานอนอ่ะ ถ้าเกิดใครที่จะใส่ที่นอนเนี้ย
ให้ใส่แค่เวลานอนนะคะ เพราะถ้าใส่ทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวไปฉี่ใส่อึใส่มันอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังหรือว่าท้องเสียหรืออะไรก็ได้
อืม
เพราะว่ามันถูกหมักหมม เพราะว่ามันไม่สะอาด
ใช่ แล้วมันก็เหม็นด้วย แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ แล้วเราก็ควรที่จะเก็บกรงบ่อยๆ ทุกวัน อืม ถ้าทุกวันได้ก็จะดีนะคะ แล้วน้องเนี่ยจะไม่ต้องอาบน้ำเลย
ใช่ ไม่เหม็นเลย
เอาจริงๆคือเขาก็ไม่ควรที่จะอาบน้ำบ่อยๆด้วยนะ หรือเพราะว่าบางตัวมันก็ไม่ได้ชอบน้ำอะ <laughs> เออ พออาบแล้วเราก็ต้องมาเป่าไดร์ให้แห้งเช็ดตัวให้แห้งเลยด้วย ชื้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวน้องปอดบวมเนาะ แล้วก็เราควรที่จะพาน้องๆอะค่ะ ไปตรวจสุขภาพทุกๆสามเดือนเนาะ อาจบางทีเราอาจจะไม่ได้พาน้องออกไปไหนหรอก แต่ว่าเราก็ตรวจไว้ว่าเออตอนนี้น้องโอเคไหม
ไปถ่ายพยาธิไปตรวจโปรโตซัวอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครมีเอ่อคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาตอบให้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับบ้านเนยถั่วแพรี่ด๊อกจอมซนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย